Oops Unbox Idea เปิดกล่องส่องไอเดีย
Oops Unbox Idea นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ รายการที่จะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับแคมเปญการตลาดไอเดียโฆษณานะคะ รวมถึงการใช้ครีเอทีฟนะคะในการ run ธุรกิจด้วยนะคะ วันนี้เราได้โอกาสพิเศษนะคะ ในการพูดคุยกับตัวพ่อตัวตึงของ Real Time Marketing เลยนะคะ ก็คือน้องตุลนะคะจาก Burger King ค่ะ จริงๆแล้วพอพูดว่าแบบตุลเป็นแอดมินเพจ Burger King อ่ะ จริงๆแล้วตุลทำอะไรบ้างใน Burger King
จริงแล้วตุนก็ทำเบอร์เกอร์เสิร์ฟอาหารถูพื้นบ้างเป็นบางเวลา
เดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอ
อ่ะใช่ใช่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วตุลนอกจากจะเป็นแอดมินเพจแล้วเนี่ย ก็ยังทำเป็น digital manager ของแบรนด์ Burger King ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับคือถ้าพูดง่ายๆแล้วอะไรก็ตามที่มีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านได้ก็ดูแลในส่วนนั้นอยู่
<laughs> คือปลั๊กหลุดก็วิ่งเข้าไปเสียบ
ปลั๊กหลุดก็ต้องเสียบไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วก็คือเราก็ทำในเรื่องของ Marketing ของแบรนด์นี้ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งแคมเปญหนึ่งที่จะต้องชวนตุลคุยก็คือเรื่องของRockstar ของน้องลิซ่าเนี่ยไวมากเลยพ่อ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะถามว่าจริงๆแล้ว character หรือ persona ของ Burger King อ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ
ถ้าถามเรื่อง Persona แล้ว อาจจะคล้ายๆแอดมินเพจนี่แหละครับพี่ปุ้ย
<laughs> หล่อเซอร์ตีหนุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะถ้าพูดถึงดาราถ้าพูดถึงดาราก่อนแล้วกัน
ถ้าเป็นเทียบเป็นดาราเป็นใครดี
ผมก็มองว่าอาจจะเป็นแก๊งแก๊งแบบมาร์ชจุฑาวุฒิอเล็กธีรเดชอะไรแบบเนี้ยที่ ก็มีความ เฉลียวฉลาดมีความตอบคำถามได้ไวมีความแบบ มีลูกเล่นมี
ขี้เล่น
ลูกล่อลูกชนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ถึงกับแบบหยาบคายแล้วก็แบบพอรู้ว่าระยะห่างของเรากับคนที่คุยกับเราอะประมาณไหน สมมติคนไหนใกล้ชิดกับเราเราอาจจะเล่นได้เยอะหน่อยคนไหนที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับเราขนาดนั้นแต่ว่าเราอยากเป็นมิตรด้วยเราอาจจะแบบเล่นเพื่อเป็นการแบบ ice breaking อะไรแบบนี้ใช่
ทำให้เราเห็นแบบว่า Burger King ไปแจมกับแบรนด์อื่นๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ผมว่ามันก็มีกระแสนี้มานานแล้วนะตั้งแต่สมัยrealtime ยุคแบบ แบรนด์ไอติมศึกไอศครีมคว่ำสมัยก่อนอะไรแบบเนี้ยสามแบรนด์ไอติมก็มา แกล้งกันอะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งเทรนด์ที่เฮ้ยแบรนด์มันไม่ใช่แค่ ยืนอยู่ในบ้านของตัวเองหรือว่าอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียตัวเองละมันสามารถแบบเข้าไปพูดคุยกับแบรนด์อื่นๆได้ก็เหมือนครีเอเตอร์แหละเขาก็รู้จักกันเขาก็มี collab กันเพราะฉะนั้นแบรนด์ถ้าเกิดว่าเราพูดกันมาตลอดว่ามันต้อง humanize นะมันต้องมีความเป็นตัวตนนะแล้วถ้าเกิดเราไม่พูดกับใครเลยผมว่ามันก็จะผิดคอนเซปต์ในโลกปัจจุบันไปนิดนึง
จุดนี้ที่น่าสนใจที่ตุลพูดเนี่ยเรื่องความ humanize มันทำให้แบรนด์ใกล้ชิดกับผู้บริโภคหรือว่าคนติดตามมากขึ้นไหมคะ
<laughs> มากขึ้นอย่างมหาศาลถ้าในแง่ของคนดูโซเชียลมีเดียนะครับ
อืม ค่ะ
คือเรามี track อยู่แล้วแหละว่าแต่ละเดือนเรามี sentiment ที่ลูกค้า feedback มาแบบไหนบ้าง สมัยก่อนอาจจะมี negative sentiment สักแบบ เกือบครึ่งหนึ่ง สมมติมี100อาจจะมาสักประมาณ40อะไรแบบเนี้ย แต่พอเราเริ่ม มีแอดมินเพจที่เข้าไปคุยกับลูกค้าได้สนิทสนมมากขึ้น
อ่า
มันก็เปลี่ยนวิธีการพูดคุยระหว่างลูกค้ากับแอดมินหลังบ้านด้วย พอสมมติเราทำ content หนึ่งปุ๊บ มีคนมาเม้น ถ้าเราตอบลูกค้าจะคิดว่าแบบเออเราให้ความสำคัญกับเขานะ และยิ่งถ้าเราตอบในแบบที่ ใน voice ที่เขาพูดกับเราอ่ะ เขาจะยิ่งแบบเฮ้ย คนนี้ก็เป็นคนที่แบบมี character เหมือนเรานี่หว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาโพสอะไร
อืม
ฉันก็จะมาแจมกับเขาอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับแบบเรากับเพื่อนในกลุ่มเลย
ค่ะ
มันดึงดูดซึ่งกันและกันอ่ะ เพื่อนในกลุ่มเราขึ้นภาพอะไรสักอย่าง ถ้าเราสนิทกับเขาเราจะเข้าไปแล้ว แหมไปกับใครมาหรืออะไรแบบเนี้ยเออมันจะมีการหยอกล้อกันตลอด
อ่า
เพราะฉะนั้นลูกค้าเราพอเราให้ความสำคัญกับ สิ่งที่เขาคอมเมนต์เราปุ๊บอะเออเขาก็ให้ความสำคัญกับเรากลับเหมือนกันในทุกๆโพสต์เลย
กลับมาที่เรื่องของโซเชียลมีเดียอีกนิดนึง อย่างที่เรารู้กันนะโซเชียลมีเดียจุดยากมันคือเรื่องของการต่อสู้กับอัลกอริทึมเนาะ
อืม
ยุคนี้เนาะถ้าไม่จิ้มไม่จุดธูปพ่อมาร์กนี่น่าจะยาก <laughs> อะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มันจะต้องยังไงเรามีเทคนิคไหม
ผมว่า การทำโซเชียลมีเดียมันก็มี 2 เรื่องใหญ่ๆ คือ insight ของลูกค้า ว่าเขาพูดอะไรกันอยู่ แล้วก็ insight ของพี่มาร์คหรือ insight ของแพลตฟอร์มนี่แหละว่าเขากำลังดัน วิธีการโพสต์ feed แบบไหนอยู่ เพราะว่าอัลกอริทึมของ Facebook ถ้าพูดกันแบบไม่ต้องไปลงลึกมาก ถ้าลงปุ๊บมีคนมากดไลค์เร็วเท่าไหร่ คอมเมนต์เร็วเท่าไหร่ โพสต์นั้นมันก็จะพี่มาร์คก็จะมองว่าแบบเอ้ย คนชอบอันนี้นี่หว่างั้นทำให้คนเห็นเพิ่มดีกว่า
อื
ถ้าเกิดตีความง่ายๆ
ม
หรือแม้กระทั่งการโพสต์แบบ
อืม
text post อะไรเงี้ยที่ Facebook กำลังดันอยู่
อ่า
เออ มันก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไร performance ดีขึ้น
อืม
และยิ่งถ้าเราโพสต์ text ได้ถูกจุดอะไรแบบเนี้ยก็ยิ่งจะช่วยแบรนด์ได้เยอะ
เท่ากับว่าเราจะต้องศึกษาแต่ละแพลตฟอร์มเนอะถ้าเราไม่อยากจะไปหมายว่าไปจี้จุดพี่มาเขานะแต่ว่าแต่ละแพลตฟอร์มเราก็ต้อง
อืม
run ให้มันครบแหละเราต้องรู้จักเรียนรู้แต่ละแพลตฟอร์มรวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคแต่ละแพลตฟอร์มด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าคนเสพวิดีโอใน YouTube กับคนเสพวิดีโอใน TikTok ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
เขาแบบเอ้ยอันนี้เสพเพื่อความบันเทิง อันนี้เสพเพื่อต้องการหาความรู้หรือควรจะเป็นวิดีโอที่ยาวหน่อย
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ใน Shorts ไปอยู่ใน Watch อะไรพวกเนี้ยก็จะแตกต่างกันไปอีก
นี่
เพราะฉะนั้นผมว่ามัน fragment มากๆก็เป็นหน้าที่ของ
ค่ะ
แบรนด์แล้วก็ทีมการตลาดนี่แหละผมว่านะ ก็จะต้องทำงานหนักขึ้นนิดนึง
มาถึงจุดเนี้ยพี่ก็เลยอยากจะรู้ว่าแบรนด์จะต้องเรียกความสนใจ อย่างไรกับผู้บริโภคให้มันแบบว่าทันท่วงทีกับความแบบเปลี่ยนใจไวง่ายเหลือเกินพ่อเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พ่อเอ้ยแม่เอ้ย
อืม ผมว่า อย่างที่เราเห็นเทรนด์ปัจจุบันคนก็ทำ realtime content กันเยอะเนาะ
ค่ะ
เราก็มองว่า realtime ก็เป็นจุดที่เรียกความสนใจได้ดี แต่มันก็มี pros and cons ในนั้น
อืม
สมมุติว่าเราทำ realtime ได้ถูกเวลาถูกจุด แล้วก็เราสามารถใส่ element ของแบรนด์เรา หรือว่า call to action เพื่อ
อืม
จะดึงลูกค้าให้มาซื้อสินค้าที่ร้านเราได้ต่ออะไรเงี้ยจะเป็นแต้มต่อมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราแค่แบบกระโดดเข้าไปทำ realtime เฉยๆ โดยที่ อยากได้ไลค์อยากได้แชร์เฉยๆ
อืม
ผมว่าอันนั้นมันก็จะเป็น สิ่งที่สุดท้ายแล้วลูกค้าก็ได้ experience ในโลกออนไลน์สนุกสนานขำๆ แต่เขาจำเราไม่ได้ ซึ่งการทำงานของการตลาดปัจจุบันนะครับโหความเป็น top of mind
อืม
สำคัญมากเพราะผู้บริโภค
ค่ะ
มีตัวเลือกเยอะขึ้นกว่าสมัยเก่าอะสมัยเก่าเบอร์เกอร์จะมีสักกี่แบรนด์เชียวเนาะ
เออ ใช่
เดี๋ยวนี้ก็มีแบบทั้ง craft burger specialty burger อะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าจุดตั้งต้นเขาพูดว่าแบบวันนี้ฉันอยากกินเบอร์เกอร์
อืม
สมองเขาจะคิดแล้วว่า top of mind ของเขาว่าคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาดันไม่ใช่ไม่ได้มีเราอยู่ในสมองเขาว่า
อืม
อันนั้นอะ เราก็ต้องหาทางแก้แล้วว่าจะทำยังไงให้แบบลูกค้านึกถึงเราเป็นอันดับแรก เยอะที่สุด
อืม
อืม
เข้าใจนะว่าอันเนี้ยมันคือในเชิงของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันน่าสนใจมากและ
อืม
challenge มากแต่อีกจุดหนึ่งเราก็ไม่ได้แข่งเฉพาะแค่แบบเป็นสงครามกระเพาะอาหารของผู้บริโภคอย่างเดียวเราแข่งกับความสนใจอื่นๆที่แบบวันหนึ่งจู่ๆพระเอกแถลงข่าวยกเลิก
อ่าอ่าอ่า
ความสัมพันธ์กับคนนึงขึ้นมาบนจุดประกายประเด็นไวรัลหรือแม้กระทั่งนักร้องอย่างน้องลิซ่าอย่าง Burger King ก็ทำได้ดีอย่างเงี้ยมันมีความสนใจรอบข้างผู้บริโภคมากมายเลยอะแบรนด์จะต้องทำมากน้อยแค่ไหนอะตูนในการที่จะแบบโหกลับมาสนใจผมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าเราตัดเรื่องเงินทิ้งไปเนาะเพราะจริงๆเงินนะแก้ปัญหาได้เราแค่ไปซื้อ
เออ
ad ซื้อบิลบอร์ดซื้ออะไรให้เยอะแยะไปหมด
เออถวาย ปัจจัยแก่พ่อมาเอออะไรประมาณนั้น
ถวายปัจจัย <laughs> ถวายปัจจัยให้ทุกคนนะครับเพื่อเสริมสร้าง
เออ เออเออ
branding หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้ผมว่า
ค่ะ
จะทำยังไงเพื่อให้เราเป็น จุดสนใจหรือว่าคนจำได้ในขณะที่วันหนึ่งเราเห็นเป็นหมื่นหมื่น
อืม
ad อะ
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ branding นะถ้าถามทาง
อืม
Burger King เรารู้สึกว่า
อืม
เออ branding สำคัญ คือ
ค่ะ
การทำ branding ควบคู่ไปกับการทำ marketing หรือว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าโปรโมชั่นอะไรแบบเนี้ยเออโปรโมชั่นมันก็ทำให้ลูกค้าสนใจได้เป็นระยะระยะ แต่ว่าการทำ branding แล้วทำแบรนด์ได้แข็งแรงจริง ๆ แล้วก็รู้ว่าเออ
อืม
unique selling point ของเราคืออะไร ตั้งแต่ visual เราหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ว่าใครเห็นที่แพลตฟอร์มไหนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ถึงแม้จะมีข่าวอะไรก็ตามวิ่งอยู่ใน feed แต่ถ้าเขาเห็นสีนี้ เขาเห็นรูป Product ประมาณนี้วิธีการพูดประมาณนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะ recognize เราได้เอง
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันจะ long term ให้กับแบรนด์แหละถูกไหม
อืม ใช่ เพราะบางคน อาจจะรู้สึกว่าแบบเนี่ยทำ branding เรายอดไม่เห็นมาเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าวันหนึ่งลองเลิกทำ branding สิ ยอดมันก็จะหายไป
เออพูดถึงยอดเนี่ยน่าสนใจหลายๆคนก็ตั้งคำถามกับเราหรือว่าแม้กระทั่งแบบผู้อ่าน MarketingOops เองก็ดีว่า
อืม
Real Time Marketing เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถที่จะแบบ bring หรือ drive ยอดขายได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเราทำเอาสนุกเอามันแค่ register ในใจผู้บริโภคเท่านั้น
ผมว่าถ้าเอาไปเทียบกับยอดขายเลยอาจจะยากนะ
อืม
ผมว่าการทำ realtime คือเป็นอีกหนึ่ง showcase ของการตลาดในปัจจุบันไปแล้วด้วยซ้ำเนาะสมัยก่อนเราไม่ต้องมานั่งแบบเฮ้ยพอมีข่าวนี้ออกแล้วเราจะทำไม่ทำอะไรเงี้ยทุกคนก็แค่แบบมันมีข่าวเฉยๆแบรนด์ก็ทำ
อ่า
always on content ไปแต่ปัจจุบันมันกลายเป็น showcase ของแต่ละแบรนด์เพื่อบ่งบอกตัวตนของตัวเองว่าฉันก็ยังเป็นคนทันสมัยอยู่
อืม
ฉันเป็นคนที่เฉลียวฉลาดอยู่ฉันเป็นอะไรแบบนี้แล้วก็ฉันยังมีอะไรที่อยากจะให้ผู้บริโภคได้เห็นอยู่เพราะว่ามันก็จะมีการ
อืม
tie in product ของตัวเองเข้าไปใน real time ทีเนี้ยผมว่ามันก็จะสร้าง bonding กับลูกค้าได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่า เราก็ไม่ได้จอยทุก real time อ่ะคือเราดูว่า real time อันนี้เหมาะกับ Burger King หรือเปล่าแล้วเราสามารถเอา product เราไปใส่ได้หรือเปล่าคือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเอา product ไปใส่ได้เราไม่สามารถทำให้ลูกค้าจำได้เราไม่ทำ
จุดหนึ่งที่น่าสนใจในฐานะที่เราคุมทั้ง digital แบรนด์แล้วก็เรื่องของ เป็นแอดมินเพจมันจะต้องเขาเรียกอะไรการ proof ภาพการ proof context ทุกอย่างที่มันออกมาหรือ content ที่ออกมามันต้องไวแค่ไหนในการทำงานร่วมกันนะคะตุล
ก็ปกติแล้วเวลาที่เรา
ทำ
brief ลงไปน้องเขาจะทำให้ประมาณ2 option เสร็จปุ๊บผมก็จะบอกว่าถ้าเป็น
อืม
real time content ผมจะแก้ไม่เกินครั้งหนึ่งผมก็จะพูดทุกอย่างเลยว่าแบบอันนี้ขอแบบนี้ย้ายไปแบบนี้นะแสงลดหน่อยตึ๊ดๆๆอ่ะ
อืม
headline อยู่ตรงนี้
อืม
ผมจะแก้แค่ครั้งเดียวสำหรับ real time content
อืม
เพราะว่ามันต้องมีความไวอยู่ในนั้นถึงแม้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งนะก็มีความไวแต่ว่าบาง
เข้าใจ
real time แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันต้องการความไวแบบ จรวดจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ text post เอา
พูดถึง real time marketing มาแล้วถ้าพอจะสรุปในความเป็น real time marketing ของแบบ Burger King อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็คือเป็น right content แล้วก็ right time
อืม
แล้วก็มี branding ที่ชัดเจนบวกกับมี call to action ให้กับลูกค้าด้วยว่าเขาดู
อืม
real time อันนี้แล้ว
อืม
เราจะ lead เขาไปซื้ออะไรหรอเราอยากจะขายอะไรผมว่ามีประมาณ4อย่าง
อืม ค่ะ
สำหรับการทำ real time
โอเคถ้างั้นเราก็ขอมา part ในส่วนของการทำ marketing ก็คือ The Real Cheeseburger โหอันนี้ไม่พูดไม่ได้มันไวรัลไปถึงต่างประเทศเลย ตุลเล่าเบื้องหลังให้ฟังหน่อยดิมันเป็นยังไงบ้าง
ของ Burger King มันมี tagline หนึ่งชื่อ Have It Your Way ก็คือมันสามารถ customize burger ได้ในแบบที่เราชอบโดยที่ไม่เสียเงิน
ค่ะ
สมมติว่า Whopper 1 ชิ้น
นั่นเป็นสารตั้งต้นก่อนเนาะ
ใช่ใช่มีผัก มีซอสมีผักหลายๆชนิดอะไรเงี้ยครับมันสามารถเพิ่มผักลดผักเพิ่มซอสลดซอสได้โดยไม่เสียเงินแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนื้อกับตัวเบคอนกับตัวชีสจะเสียเงิน
อืมอืม อืม
แล้วเราก็แบบ สื่อสารเรื่องนี้กันมานานแล้ว พอไปทำ research รู้จัก Have it your way ไหม เขาบอกว่าอะไรหรอ ทางด่วนเหรอ หรืออะไร <laughs> ก็แบบโอ้ตายแล้ว แสดงว่าแบบที่เราพูดว่าแบบเพิ่มผักลดเพิ่มผักลดผักเนี่ย
เออ อืม
คนจำไม่ได้หรอกเราก็เลยแบบงั้นเอาเบอร์เกอร์มากางกันแล้วกันไอ้ที่เราพูดไปอะว่าแบบเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ได้นั่นมันมีอะไรบ้างวะ
อืม อืม อืมอืม
มันก็ Whopper ชีสมันก็จะมีชีสมันมีผักมันมีมะเขือเทศมันมี onion มันมีเนื้อมีอะไรเงี้ย
อืม
เราบอกว่างั้นเราแบบ มาคิดกันใหม่ดีกว่าว่าจะทำยังไงกับแบบไอ้พวกแบบ ingredient พวกนี้ดี
ค่ะ
ประจวบกับเราก็ไปดู social listening นะแบบเห็นข่าวพอดีด้วยว่าแบบโหคนไทยเป็นประเทศแบบ เบอร์ต้นๆที่กินชีสกันเยอะมาก
อืม
เราก็เลยบอกว่าแบบอ่ะ ขอไปดูข้อมูลอีกสักหน่อยแล้วกัน
อืม
สิ่งที่เมืองนอกไม่มีและเมืองไทยมีคือความ exaggerate ของการกิน
อืม
ถ้าเกิดว่าเรากินลูกชิ้นธรรมดาไม่ว้าวนะ
อืม
ต้องลูกชิ้นเท่านี้
อ่า
ก็จะเกิดแบบโอ้ลูกชิ้นยักษ์เมืองไทยโอ
อะไรอะไรที่มันยักษ์มันใหญ่ที่สุดอะไรเนี่ยเออ
้ ใช่แกงกะหรี่จานยักษ์ราเมงจานยักษ์กินหมดภายใน10นาทีกินฟรีอะไรพวกเนี้ยโอ้คนไทยชอบการแข่งขันมาก
ค่ะ อืม
<laughs> เราก็เลยแบบ
<laughs> ไม่รู้จะแข่ง อะไรทำไม
เราก็เลยแบบเราเล่นแค่
เออ
have it your way ไม่ได้ใช่เราก็เลยแบบงั้นเรา
พี่ต้องที่สุดไว้ก่อนอืม
have it very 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 your way กันแล้วกันอะไรแบบนี้เราก็เลยแบบอ่ะพอเรา
อ่า
deconstruct ออกมาปุ๊บบวกกับ social listening tool ที่เราเห็นว่ากินชีสเยอะเราก็เลยตัดสินใจว่าเริ่มจากชีสก่อน
แต่พี่มองว่าจุดหนึ่งที่เหมือนมาหมายถึงว่าแม้ว่าเราจะแบบทำตอนแรกอะมันอาจจะจุดตั้งต้นจากเป็น content แต่ว่าพอเราทำจริงขายจริงหรืออะไรเงี้ยออกมามันเลยได้ใจไหมมันหมายถึงว่าได้ใจผู้บริโภคเลยแบบว่าเฮ้ยมันแน่ว่ะมันทำจริงว่ะอะไรเงี้ย
ผมว่าผู้บริโภคสมัยใหม่มองว่า experience มันต้องจับต้องได้
อืม
อันนี้มันสำคัญมากคือแบบอย่างที่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน Apple อะไรอย่างเงี้ยที่เวลาที่เขาออก Product ใหม่มาทุกอย่างมันแทบจะต้องแบบอยู่ที่ปลายนิ้วเราอะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแค่โซเชียลมีเดียแล้วก็สนุกสนานกดไลค์กดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบ
อืม อืม
มันไม่ tangible อะมันต้องแบบ
อืม
มันอยู่ที่มือเขาแล้วหรือแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเราทำอะไรแบบนี้แล้วลูกค้าสามารถมี
มันต้องอ่า
experience ออนไลน์แล้วมาสู่ชีวิตจริงได้
อืม
ผมว่ามันก็จะเป็น benefit ต่อเขาแล้วเขาก็ยินดีที่จะพูดต่อเพราะว่าเขา happy อ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเหมือนกับเป็นความท้าทายของนักการตลาดอยู่เหมือนกันนะที่จะเหมือนกับว่านอกจากจะเรียกความสนใจที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเรียกความสนใจเขาอะไรต่างๆเขาแล้วเราก็สามารถที่จะผลักดันแคมเปญ ให้มันออกมาแบบเหมือนกับเนี่ย tangible ได้จับต้องได้ touching ได้มากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นจุดความท้าทายของนักการตลาดในยุคปัจจุบันมากขึ้นที่ไม่ได้แค่แบบว่าต้องไปสู้กับโซเชียลมีเดียอย่างเดียวคุณต้องสู้กับจิตใจ
อืม ใช่
ของผู้บริโภคด้วย วันนี้ก็ต้องขอบคุณตุลมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้และแบ่งปันไอเดียต่างๆในการทำ content นะคะ รวมถึงเรื่องของ
ครับ
แก๊กหรือมุมในการทำงานต่างๆ เรื่องของ Marketing ด้วย ซึ่งก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะศึกษางานจาก Burger King นี่แหละ มาเป็นตัวอย่างมาเป็น ref ในการทำงานนะคะไงก็วันนี้ก็ MarketingOops เรา Unbox Idea ขอบคุณน้องตุลมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ